สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับส้มส่องน้องคำ ยามตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ก็สิมีอั่น จากไผเนาะมานี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาซุ่มนำกันพี่น้องเอ้ยจักรถเพิ่นมาหยังเนาะ หากมาฮอดโอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิมาฮอดหนทางน้องไอคิวจนยาวพุ่นแหละพี่น้องเฮาก็มีข่าวดีจากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ เพิ่นมาส่งลังกะซีให้แล้วเด้อ ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย
ข้างหลัง เอาคอเขานี่บอก ข้อนี้
เพิ่นมาส่งลังกะซีให้เฮาเนาะอันนี้เนาะ ที่เฮาไปสั่งมื้อนี่แหละเฮาไปทำบุญเลยเฮาก็ไปสั่งลังกะซีเลย พี่น้องเอ้ย อันนี้แบบนาเลยเพิ่นสั่งมานะคะ ทั้งอยากนำปลาลูกเอ้ย น้อยคิวก็หาย น้อยคิวอันสำลัก เอ้ารถเพิ่นสิคาบ มันยังลูกโอ้ย ถ้าน้องไอคิวน้ำปลาลุงเลย เช็ดแท้ๆเช็ดแท้ๆสิบ่ตำบ่ เพิ่นมาส่งให้ถึงที่เลยเนาะอยู่ในเมืองพู้นแหละเพิ่นก็มาส่งให้เฮา พอแล้วมันตำมาให้เลย ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อผู้ใหญ่ใจดีทั้งมัน ทั้งงานประเทศนอกพู้นแหละเนาะ ทั้งเมืองนอกเมืองนาพู้นแหล้วเพิ่นก็เมตตาดูสงสารมันก็เลย สงสารเฮา เฮาก็ได้มาสั่งมาแล้วเด้อเนาะลังกะซีกะ มาตามอันนี้ได้ให้นี่ ทางน้ำอ่างปาน แม่น
มันได้ต่างที่ นี่ได้ต่ำเป็นที่เดียวเป็นที่ นั่น เดียวตัวเทิงต่ำ
มาหาฮอดเฮือนแล้วน้องไอคิวกันนะเออเมื่อยบ่ลูก เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ ฮะ น้ำลายเหลือมเลยแถวปากนะ เฮ้อ น้ำลายเหลือมเลยบ่นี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 ่
มาส่งเครื่องพวกยาวเลย เอาเมื่อ เมื่อบวชก็ได้ ข้างในกับพวกปันกัน
ทางบ่ดีเนาะ
มันทั้ง คู่ใครกลัวกว่า
ฮะ
มันใกล้
ฮะ
ทั้งคู่ใกล้กลัว
นักคู่ก็ได้ นักคู่ราชกติก็ได้ที่กัน
โนทางดำไว้กลัวแล้ว คือจะพูดไม่ใช่ว่าทางดำ
พอแหละ
มันเยอะนะคุณ
เอา แบบรุ่นน้ำบ่หรือว่าแนวใด
จักเขาก็ลืมเลยในดินนะรุ่นได้
นะ
คุณชอบแปดนะอยู่ ว่าล้างเลยก่อน
แบบรุ่นน้าพุ่นน่ะปะลุง เป็นสีหยังเฮ้ยนี่นะ สีแดงบ่
ที่สม
โอ้สีส้ม เอาสีแดงละตายแล้วเนาะ สีส้มปะลุงเอ้ยนี่
โอ้ยยาว งั้นออกคนก็ได้ เอามาได้ของหนีไม่กลัว มาได้ของมันคิดว่า หลาย
เพิ่นเอามาให้เนาะนี่เพิ่นมาส่งถึงที่เลย
ใช่บนฮะ
มันก็ยกเข้ามาให้เฮาอีก
เดี๋ยวจะกรอบเขาดอกต้องคนอีก
ต้องน่าซึ่งคุณ
ยาวแท้เนาะ
มันยาว
ยาวยัง
ด้วย
ยังไม่ยากส่งเลย
เอาดีๆได้อเฮ้ย ยาวยาว พอน้องไอคิวย่างเบิ่งนำเพิ่น จับซอยเพิ่น
มันนี่เขาห้องกันเด้อซื้อเลยแบบ
เอามาทางผีก็ได้เฮ้ยจับให้เพิ่นเข้ามาแหน่
ตะกี้เงินเก่าแล้วเนาะ
เพื่อนเก่า เพื่อนเก่า
เจ้ามาส่งอยู่ตะกี้แม่นบ่
เออปล่อยนะส่งมัน
อ่า
เอามันจะแคนบัตร
น้องไอคิวก็นั่งนอนอยู่ปะลุงไง จ้าอี จ้าอีโอ้ยเจ้าบุ้งบ่ เออ เอ้ยเหย้าบ่ขี่รถเหย้าบ่ลูก เหย้ารถบ่ เฮ้อ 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 ก็ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นซอยเฮากันเนาะเฮาก็สิได้หาเพิ่มเติมอีกต่อไป เพิ่นซอยเฮาซะนี้เฮาก็ดีใจหลายแล้ว
ลอง30เลย
เพิ่มไปอีกหลายมื้อหลายเดือนเนาะ จังสิได้ส่ำนี้ที่เพิ่นซอยให้เฮานี่กะ
เอาตัวดีแล้ว
แม่น
มันหัวกับแม่นมันก็ขอสนิมไว้
โอ้
มีตัวยี่ห้อบ่ดี
อันนี้แบบนาเลยเนาะ อืม
นี่คือตัวนี้เป็น อยู่ซาวเลยก็ถือว่าดี
มันอยากบางเนาะ
บ่ตัวนี้ถือรุ่นดีนี่ถ้าแม่นเท่ารุ่นบ่ดีเสร็จแล้ว
โอ้
ความสนิมแล้ว
แม่นแม่น
เปิดมาส่งสิ
โอ้
ทำไมขัน2 ปีแล้ววะ
แม่น
มาส่งนะครับ ก็เอาตัวดีเลยข้างตาย
อืม
105 บาทเลย
แพงเนาะ อืมเริ่มแพงเขาอีหยังกับพี่น้องเอ้ย นั่นกะซีกะเม็ดละเท่าไรก่อนนี่นะ120บ่ เม็ดละ130 บาท โอ้ ก็ถือว่าแพงสำหรับเฮา ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายๆ
เป็นดอก
ไอ้ยังคิวห้องยังลูก เฮ้อ เอาก็สิมามุงซะนี่แหละเนาะ
อาจารย์ว่าอะไรวะ
เฮาก็สิมามุงใส่ในนี่แหละ ก็พอแล้วเนาะบาดนี้ยังแต่ สังกะสีก็คือสิพอแล้วแหละเพราะว่าบ่าวต้นกล้าเพิ่นก็สั่งมาพอน้องไอคิวเพิ่น ก็สั่งมาเนาะไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อ สังกะสีก็ได้ เบิด13,000สังกะสีเฮา เฮ้ย เฮ็ดหยังน่ะนะเว้อ บ่คิว
เอาเงินดิ เออเหมือนกัน พันหนึ่งเอาพอดี6,000เอามา1,000
เพิ่นก็สิได้เมื่อละบัดนี้ เพิ่นก็ตั้งแต่อยู่ในเมืองพอแหละเฮาไปสั่งเนาะ ไปสั่งเพิ่นอยู่ในเมือง
ใจเด้อ
โดย เพิ่นออกมาแม่นั่นน่ะเบิ่งทองแดงมาแม่ ไอ้ยังคิว เฮ้ยห้องยังเนาะ จะห้องอีหยังเออ ห้องยังลูก สิบ่หายบ่แมลงนี่ฮะมาเปลี่ยนบ่นอนบ่หายบ่กินฮอด กินฮอดแม่ยายจื้นอยู่บ่ โอ้ อืม ไปกินฮอดแม่ยายจื้นบ่ บ่คิว หืม กินฮอดแม่ยายจื้นอยู่บ่เฮ้ย ฮะ โอ้ย <laughs> พี่น้องคลิปนี้ก็อำลาพาจากเด้อพอกันคลิปต่อไปเด้อ ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นเมตตาให้น้องคำมาซื้อลังกะซีเนาะหลังจากนั้นน้องคำก็ไปสั่งมาแล้วเพิ่นก็มาส่งที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบบุญคุณเพิ่นหลายๆ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้ออยู่ดีมีแฮง สาธุ คลิปนี้เราก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปใหม่เอง พอกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดีผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆ